ว้าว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 ถ้าคุณมีรายได้ 30,000 บาทขึ้นไป
และอยากผ่อนรถไม่เกิน 10,000 บาทห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ
ครับ วันนี้รายการคนค้นรถเราคัดสรรมาบางส่วนนะครับรายได้
คนรถ
30,000 ขึ้นไปอยากผ่อน10,000
ใช่ค่ะ
กว่าบาทมีรถอะไรบ้างไปดูกัน
รถหรูดูแพงพรีเมียม ระบบความปลอดภัย ภายนอกภายในครบครัน เจ้า Volvo S80 D4 2013 คันนี้ ภายในกว้างขวางสี two-tone ลายไม้ตัดด้วยสีขาว ออปชั่นจัดเต็มวัสดุและอุปกรณ์ในรถคันนี้นะคะ ไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้นั่นเอง ป้ายแดง 2.7 ล้าน แต่ในวันนี้ขายเพียงราคา 579,000 บาท ผ่อนเพียง 10,000 บาทเท่านั้น
ดีไซน์เรียบหรูต้อง Honda Accord 2.0 Hybrid คันนี้ค่ะ พวงมาลัย Multifunction Paddle Shift เบาะไฟฟ้าปรับได้ถึง 8 ทิศทางเลยค่ะ Memory Seat ฝั่งคนขับอยู่ที่ 2 ตำแหน่ง Wireless Charger ราคาออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 1,500,000 บาท แต่วันนี้ที่วิสารออโต้คาร์สาขาบางบัวทองค่ะอยู่ที่ 889,000 บาทนะคะ ประหยัดไปถึง 600,000 บาท แล้วผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000 บาท รอช้าทำไมล่ะคะ
ไม่ต้องเป็นไฮโซ CEO หรือผู้บริหาร ก็สามารถเป็นเจ้าของ Premium Luxury Toyota Camry 2.5 HV Hybrid Premium ปี 2019 มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ T-Connect Telematic Multi Function นะ พร้อมกับ Cruise Control มี Paddle Shift มาให้เบาะนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับ Memory Seat ด้วยนะคะ ป้ายแดงเปิดตัวอยู่ที่1.7 ล้านแต่ของวิสารขายอยู่ที่ 919,000 บาท ประหยัดไปเกือบครึ่งเลย ผ่อนอยู่ที่ 17,000 เท่านั้น
ขับดีช่วงล่างแน่น ออปชั่นจัดเต็ม ไม่แพ้ตัวพรีเมียม Toyota Camry 2.0G ปี 2018
เบาะโอกาเนะปรับไฟฟ้าคู่หน้า พวงมาลัย multifunction wireless charger ที่สำคัญมีม่านไฟฟ้าด้านหลังให้ด้วย
ป้ายแดงออกห้างอยู่ที่ 1,445,000 บาท เราขายอยู่ที่ 549,000 บาท ประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบ 900,000 บาท ผ่อนไม่ถึงหมื่น
สายลุย สายแบก PPV 7 ที่นั่ง ท็อปของท็อปคันนี้กับ Toyota Fortuner 2.8V Sigma 4 ปี 2016 ภายในหรูหรากว้างขวางเบาะไฟฟ้าคนขับฝาท้ายไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction พร้อม Paddle Shift High 4 และ Low 4 สำหรับทางลูกหลัก ราคาป้ายแดงนะ ตอนนั้น 1,599,000 วันนี้นะเป็นเจ้าของคันนี้ได้ที่ 779,000 บาท เลทผ่อนไปเลย 13,000
ส่วนใครรักครอบครัวเหมือนผมนะครับ Toyota Alphard ปี 2020 ไมล์วิ่งอยู่แสนนิดๆ ผมบอกได้เลยสุดจริงๆ นั่งสบาย ขับสบายสรุปครบหมดเลยครับทีวีนะครับ มาทุกคันไปหมดแล้ว ตอนนี้เหลือปี 20 คันนี้แหละ รีบเลยครับ ราคานะครับ 2,299,000 บาท แถมให้อีกคันนะครับ Toyota Majesty นะครับ ปี 2020 เหมือนกันนะครับ วิ่งอยู่ประมาณแสนหน่อยๆครับผม ราคานะครับ 1,849,000 บาท ที่สำคัญนะครับตั้มมีแคมเปญให้นะ รถทุกคันนะครับ มีการรับประกันนะ มีใบ cer ออกให้ มีการตรวจรถตรวจสภาพรถ และที่สำคัญยังแถมแคมเปญดีๆให้นะครับ ใครที่มีสลิปนะครับเอาสลิปมาแลกน้ำมันด้วยนะครับ ลูกค้าที่ถือบัตรมาสเตอร์วีซ่าไม่ต้องยุ่งยากนะพกเพียงบัตรประชาชนมาหาตั้มนะครับมาเช็คสิทธิ์เลยว่าตัวเองได้สิทธิ์ไหมถ้าได้สิทธิ์ตัวเองขับรถกลับบ้านได้ทันทีนะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะโทรเบอร์เลยนะครับ
081-133-1221 133-1221 นะคะ
ครับแล้วเดี๋ยวดูว่าคลิปต่อไป EP ต่อไป เราจะนำรถสไตล์ไหนมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผม
แล้วพบกันที่วิสารออโต้คาร์สาขาบางบัวทอง
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขาบางบัวทอง ศูนย์รวมรถยนต์เพื่อรถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้น รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เพราะเราคัดแต่รถสวย สภาพดีเพื่อคุณ มาตรฐานที่คุณไว้วางใจ มาตรฐานของวิสารออโต้คาร์